สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนะคะนำเรื่องราวที่เป็นองค์ความรู้จากหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการมาสรุปทบทวนแล้วก็แนะแนวในเรื่องของการเตรียมทำข้อสอบหรือแบบทดสอบของสถาบันต่างๆวิทยากรของเราคืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมค่ะท่านกรุณามาเป็นวิทยากรให้เราหกร้อยกว่ารายการคุณผู้ฟังที่เคารพคะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของหลักสูตรนะคะขอเชิญพบกับอาจารย์เลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ก่อนที่อาจารย์จะสรุปเรื่องราวก็นำกำลังใจให้อาจารย์ก่อน
ครับ
คุณนิรนามท่านกรุณาโทรมาคุยค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่อาจารย์สรุปให้เนี่ยครบรถได้เห็นภาพต่างๆชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงขึ้นต้นทักทายของเราสองคนว่าฟังแล้วมีความสุขอบอุ่น
อ่า <laughs> ขอบพระคุณครับ
แล้วก็สบายใจตามไปด้วย
ครับ
ด้วยน้ำเสียงที่อาจารย์กรุณาเป็นกันเองฟังแล้วได้ความรู้แล้วก็บอกว่าเสียงดีน่าจะบอกว่าเสียงหล่อด้วยเนาะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
ยังไม่จบยังไม่จบนะคะอาจารย์เลขาลิมจิตติค่ะกรุณาเก็บข้อมูลเอามาวางไว้ให้ในห้องบันทึกเสียงก่อนที่เราจะเข้ารายการเขียนว่าคุณจะเด็ดบวกคุณพนอธรรมเนียมอินเสาร์อาทิตย์
ครับ
สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเก่งภาษาไทยมากและมีการแทรกก่อนมองดูอายุยังไม่มากนักนะคะ <laughs> เอ๊ะมองจากไหนนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเอารูปภาพของอาจารย์ใจเด็ดไปแขวนใน Facebook ของสถานีด้วยดีไหมถึงเราจะไม่ได้จัดสด
ครับ
แต่ถ้าท่านใดได้อ่านตารางออกอากาศที่เราพิมพ์แจกมาทุกปีก็จะเห็นอาจารย์ใจเด็ดนะคะท่านก็ปรากฏชมหน้าให้เห็นมาตลอดทุกปี
ครับ
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ที่ให้กำลังใจมา
ครับครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
เอาละค่ะเชิญอาจารย์ใจเด็ดว่าเรื่องของวรรณคดีในวันนี้เลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกต้องเข้าใจทั้งหมดก่อนว่าหน้าตาของเรื่องราวเป็นอย่างไรวันนี้เราก็เลยจะใช้วิธีสรุปรวบ
สรุปแบบย่อ
ย่ออ่า
ฉบับสมบูรณ์
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับเรื่องแรกนะครับวันนี้เป็นขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา ไม่ทราบผู้แต่งคือมีคนแต่งหลายคนมากเลยไม่สามารถจะระบุได้ว่าเป็นใครนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยได้รวบรวมไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้วก็รวบรวมไว้จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
คุณผู้ฟังคะ กวีในยุคต่างๆ ก็จะไปถวายงานตามที่มีพระบรมราชโองการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆไปทำการบ้านกันมาบ้างหรือไปถวายงานเบื้องพระพักตร์บ้าง
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ออกมาเป็นผลงานฉบับสมบูรณ์ อาจจะไม่มีชื่อใครที่ระบุไว้เป็นตอนๆนี่คือที่มาค่ะ
อ่า ใช่ครับ ครับขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาลักษณะกรรมพันธ์ก็ทราบอยู่แล้ว
กลอนเสภา
ใช่ครับที่มาของเรื่องก็คือเป็นตอนที่สามสิบห้านะครับขุนช้างถวายฎีกาซึ่งเขาเชื่อกันว่ามีเขาจริงสมัยอยุธยาตอนต้นแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองก็เปิดเรื่องว่าเจ้าหมื่นไวยวรนาถ
จะหมื่นวัยวรนาถพลายงามไหมคะ
ใช่ครับก็คือลูกชายของขุนแผนกับนางวันทองหรือนางพิมพิลาไลยนั่นเองเจ้าหมื่นไวยวรนาถลักตัวนางวันทองพาไปหาขุนแผนขุนช้างโกรธจึงถวายฎีกาพระพันวษาพิโรธสั่งให้ประหารนางวันทองเพราะว่านางตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอยู่กับใครจึงถูกประณามว่าเป็นหญิงสองใจ
วันทอง ไม่ยุติธรรม ไม่ได้กล่าวถึงพระพันวษานะคะ
ครับ
แต่หมายถึงคำกล่าวที่ยกนางวันทองเป็นหญิงสองใจเนี่ย ไม่ใช่เลย ดิฉันเชื่อว่านางวันทองน่ะรักขุนแผนคนเดียว
ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าเจ็บใจที่ขุนแผนพาลาวทองมาบริพาทนาง
คราวนี้คำว่าถูกประณามหญิงสองใจเนี่ยในความหมายของเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยจะมองว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ชอบผู้ชายสองคนฉันชู้สาวแต่ความจริงแล้วไม่ใช่คือยังไงก็ตามแต่นางวันทองเนี่ยไม่อยู่กับขุนช้างแน่นอนแต่ว่าเมื่อพลายงามไปลักตัวมาแล้วก็พามาเจอพ่อพระพมสาก็ให้ตัดสินใจว่าวันทองเธอจะอยู่กับพลายงามหรือจะอยู่กับขุนแผนคนหนึ่งก็คือสามีอีกคนคือ
อืม อีกคนนึงก็คือลูก
ตัดสินใจไม่ได้ความรักมันไม่เหมือนกันไงแต่ว่าความเป็นกษัตริย์เนี่ยก็อาจจะถือว่าก็ตัดสินใจไม่ที่จะอยู่ใครก็พูดมาเลยแต่ว่านางก็ไม่ตัดสินใจลังเลก็เลยถูกประหาร
ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าตอนเรียนหนังสือน่ะ
นะครับ
มีคำอยู่คำหนึ่งที่อยู่ในเนื้อหาตอนดิฉันเรียน
ครับ
เป็นคราวชะตาขาดของนาง
อ่า
ทำให้นางตัดสินใจไม่ได้
ครับ
อันนี้คือความเชื่อในสมัยก่อนนะคะว่าถ้าคนถึงคราวจะสิ้นชีวิตจะมีเหตุอะไรมาทำให้เกิดอย่างเนี้ยได้
ใช่ครับ ครับมีแถมนิดนึงก็คือหลังจากที่ถูกนำไปเข้าตะแลงแกงสำหรับประหารเนี่ยเจ้าหมื่นไวยก็ไปกราบทูลพระพมสาให้ทราบความจริง
ขอแล้ว
ขอแล้วพระองค์ก็ประทานให้รีบไปเลยเอาธงไปเลย
ค่ะ
นะให้รู้ว่างดเว้นไม่ประหารชีวิต
แต่เพชฌฆาต
เข้าใจผิด
คิดว่าธงนะให้เร่งประหาร
อ่า
ดูสิคะคนจะถึงที่ตาย
เห็นไหมครับ ถึงค่าอ่านะครับแนวคิดของเรื่องนี้นะครับก็มีอยู่สามประเด็นด้วยกันหนึ่งความอาฆาตพยาบาทและความหุนหันพลันแล่นนำมาซึ่งปัญหาทั้งปวง
อันนี้ใครคะ
ทุกตัวละครคือจะหมื่นวัยวรนาถก็ไม่ควรจะไปรักตัวแม่มาตัวเองเป็นลูกก็จริงแต่อย่าลืมว่าตัวเองก็รับราชการแล้วแม่อยู่กับขุนช้างซึ่งก็รับราชการคือแทนที่จะคุยกันหรืออะไรกันเนี่ยให้รู้เรื่องถือสิทธิ์ในความเป็นอะไรนะครับ
ตอนนั้นเป็นคนโปรด
อ่านี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
พูดง่ายๆ ค่ะ
ประการที่สองความลังเลใจไม่ตัดสินอย่างใดอย่างหนึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้อันนี้
อันนี้ชัดเจนที่นางวันทอง
ครับ
ตายเลย
ใช่ครับประการที่สามบอกว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกอันนี้ยิ่งใหญ่มากจากเรื่องนี้เราก็จะมองเห็นค่านิยมของคนไทยในยุคนั้นหรือแม้แต่ยุคนี้ก็ตามนะครับประการแรกก็คือเป็นหญิงต้องรักเดียวใจเดียว
ไม่คบซ้อน
อ่านะ
ตอนนี้เขามีคำสมัยใหม่ว่าคบซ้อน
อ่าครบซ้อน นะครับค่านิยมประการที่สองอันนี้ก็ถึงยุคปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่คือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์คุณค่าที่ได้รับประการแรกคือวรรณศิลป์ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆก็คือหนึ่งแต่งเรื่องเยี่ยมมากคือผูกเรื่องเป็นเรื่องชาวบ้านเขียนได้ดีมากประการที่สองบอกเล่าเรื่องดีนะครับคือเออดำเนินเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะครับ
ไม่วกวนไม่ซับซ้อน ค่ะ
บุคลิกลักษณะและนิสัยตัวละครชัดเจนดี
ดีก็ดี
ฮะ
ร้ายก็ร้าย
ร้ายก็ร้ายชัดเจนมากสื่ออารมณ์สะเทือนใจ
เราร้องไห้ไปหลายบทค่ะ
อ่าบทเนี้ยแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักเนี่ยครับ
ถ้าฟังเสภานะคะ น้ำตาหยดแน่ๆ
อ่านะครับ ประการต่อไปบอกว่าโวหารภาพพจน์และลีลาร้อยกลองดีสุดท้ายบอกว่าพรรณนาได้ดีจนเกิดจินตนาการครับ
อ่านแล้วเห็นภาพนะคะ
อ่านะครับคราวนี้คุณค่าด้านสังคมก็จะคล้ายๆกับแนวคิดก็คือความรักของแม่ที่มีต่อลูกเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมาเทียบเทียมประการที่สองครอบครัวขุนนางไทยมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์คุณค่าด้านต่อไปก็คือสะท้อนให้เห็นชีวิตวัฒนธรรมค่านิยมและความเชื่อในกฎแห่งกรรมขุนช้างขุนแผนเนี่ยมีเรื่องนี้มากที่สุดเลยเพราะเป็นเรื่องของชาวบ้าน ต่อไปด้านเนื้อหาเราก็จะรู้จักครอบครัวของตัวละคร ครอบครัวแรกก็คือครอบครัวของขุนไกรพลพ่ายใครเอ่ย
ครอบครัวของพลายแก้วหรือขุนแผนนั่นเอง
อ่านะครับรับราชการทหารมีภรรยาชื่อนางทองประศรี มีลูกชายชื่อพลายแก้วเมื่อพลายแก้วมีลูกเมื่อไหร่นางทองประศรีก็จะกลายเป็นย่าอ่านะครับต่อไปครอบครัวที่สองก็คือครอบครัวของขุนศรีวิชัยเศรษฐีใหญ่เมืองสุพรรณบุรีรับราชการเป็นนายกองกรมช้างนอกมีภรรยาชื่อว่านางเทพทองมีลูกชายชื่อว่าขุนช้างซึ่งหัวล้านมาแต่กำเนิดครอบครัวที่สามเป็นครอบครัวของพันสอนโยธาเป็นพ่อค้าภรรยาชื่อว่าศรีประจัน
ย่า
มีลูกสาวรูปร่างหน้าตางดงามชื่อว่านางพิมพิลาไลยต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น
นางวันทอง
นะครับ ข้อสอบถามว่าขุนแผนมีภรรยากี่คน
โอ้โหต้องนับให้ดีเขาอาจจะไม่ถามตรงๆนะเขาอาจจะถามว่าข้อใด
มีอย่างนี้ด้วยนะ ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ภรรยาของขุนแผน
อ่า
นั้นถ้าคุณท่องชื่อไม่ได้คุณก็ตอบไม่ได้
อ่านะครับคนแรกเลยก็คือนางวันทองหรือนางพิมพิลาไลยมีบุตรชื่อว่าพลายงามหรือเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วชื่อว่า
จมื่นไวยวรนาถ
อ่านะครับเมื่อขุนแผนไปรบเชียงใหม่ขุนแผนก็ได้นาง
ลาวทอง
ลาวทองกลับมาด้วย คราวนี้จะมีอยู่ตอนหนึ่งก็คือตอนหนีทัพทำไมขุนแผนต้องหนีทัพก็ไปเยี่ยมนางวันทองนี่แหละแต่ขุนช้างไปกราบบังคมทูลก็เลยต้องอาญาสมัยนั้นเมื่อต้องอาญาต้องหนีก่อนก็เลยหนีไปถึงซ่องโจรก็ไปได้นางบัวคลี่มาเป็นภรรยา
อ๋อ ที่ทำกุมารทองแน่เลย
ใช่ครับใช่นางบัวคลี่จริงๆเนี่ยรักขุนแผนมากแต่ว่าก็รักพ่อพ่อก็บอกว่าไว้ใจไม่ได้หรอกคนคนนี้
ค่ะ ให้วางยาขุนแผนซะ
ใช่ครับ
พอดีเลยขุนแผนก็จะหากุมารทองอยู่พอดี
ครับ
ก็เลยฆ่านางบัวคลี่
ครับ
ด้วยเหตุผลว่าก็นางไม่ซื่อกับเขาจะฆ่าเขาก่อน
ครับขุนแผนก็ถามนางบัวคลี่ว่ามีลูกใช่ไหมลูกในท้องเนี่ยพี่ขอได้ไหม
แม้แต่อย่าพูดคำตอบเลยนะคะ
อ่า
ไม่มีใครตอบได้ตรงกันแล้วก็ถูกต้อง
อ่านะครับ
เพราะมันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆ
ใช่ครับคือขุนแผนบอกได้ไหมนางบัวคลี่ก็บอกอ้าวก็ลูกของพี่ก็ได้ก็เอาไปสิ
ขออะไรก็ให้หมดทุกอย่างเพราะความรักแต่หารู้ไหมว่าศรีธนญชัยขุนแผนกักไว้ครึ่งหนึ่งว่าฉันจะเอาลูกไปทำกุมารทอง
ให้หมด ครับ อ่า
ซึ่งคำว่ากุมารทองเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเจอเจอเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะคะแต่ไม่แนะนำให้ใครไปทำเลย
ครับ <laughs> นางบัวคลี่คนที่สามคนที่สี่คือนางแก้วกริยาก็คือขุนแผนกลับมาแล้วก็จะไปหานางวันทองไงก็เห็นนางแก้วกริยาซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของขุนช้างนอนอยู่บนเตียงในห้องเจ้าร่างน้อยนอนนิ่งเตียงนี่แหละนี่แหละนะครับ
นอนนิ่งบนเตียงต่ำ โอ้เนาะ
ก็ใส่กลอนนะแต่ขุนแผนก็สะเดาะกลอนได้แล้วก็เป่า
เข้าใจผิดว่าเป็นนางวันทองหรือเปล่า
อ่า ไม่ทราบคือผ่านนะเห็นเอ๊ะสวยนี่ก็เลย
อ้าว
ผ่านเข้าไปสะเดาะกลอนแล้วก็ใช้มนต์มหาละลวยผลสุดท้ายมีลูกชื่อว่าพลายชุมพล
สรุปว่า
ครับ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะได้นางก็ตาม แต่ก็ได้มาอีกคนหนึ่ง
ครับเอ๊ะพลายชุมพลนี่เขาชอบเอาไปอะไรนะ
แล้วจัดแจงแต่งกายเงยพลายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ้ยเอ้ยพอละ
นี่แหละครับเห็นไหมฮะก็ไม่เห็นมีแปลงเป็นพลายงามและไม่มีมีแต่พลายชุมพลนะ
แสดงว่าหล่อมาก
อ่านะครับคนที่ห้าคือนางสายทองนางสายทองนี่คือพี่เลี้ยงของนางวันทองโถ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องได้นางสายทองตั้งแต่ไปลอบพบกันที่ไร่ฝ้ายละสิ
อ่า นั่นแหละครับส่วนจมื่นไวยวรนาถลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแต่หล่นไกลนิดนึง มีภรรยาสองคนก็คือสร้อยฟ้ากับศรีมาลา
แต่สองคนเนี่ยได้มาต่างกันนะ
ครับ
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดอ่ะ
ครับ
พลายงามเนี่ยรักนางศรีมาลานะ
ใช่ครับ
แต่นางสร้อยฟ้าเนี่ยมาทำเสน่ห์นะ
มาทำเสน่ห์ใช่
เพราะฉะนั้นก็เป็นเมียแบบไม่มีคุณค่า
อ่าตรงนี้ก็จะมีเรื่องของจระเข้เถนขวาดอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
นางสร้อยฟ้ามีบุตรชื่อว่าพลายยงส่วนนางศรีมาลาก็มีบุตรชื่อว่าพลายเพชร
ดิฉันติงอาจารย์ใจเด็ด
ว่า
งอนด้วย
ว่า
เรื่องอะไรเอานางสร้อยฟ้าขึ้นก่อน
<laughs>
นางสร้อยฟ้านี่เป็นตัวร้ายแล้วก็มาทีหลังนะ
ใช่ครับ
ต้องเอานางศรีมาลาก่อนแล้วถึงสร้อยฟ้าสิ
อ้าว ครับอ่าไม่เป็นไรได้
<laughs> อ่ะผู้หญิงเป็นอย่างนี้
อ่านะครับส่วนของวิเศษของขุนแผนมีสามอย่างครับอาจารย์พนอ
ข้อสอบมักจะออกนะ
ใช่ครับ
กุมารทอง
ครับ
ม้าสีหมอก
ครับ
ดาบฟ้าฟื้น
ครับทั้งสามอย่างนี้กว่าจะได้มานี่โอ้โหต้องใช้เวทมนต์คาถาอาคมมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
อ้าวสั้นนะฮะสั้น
สั้น แต่อ่านแล้วเนี่ย ภาพต่างๆมันมาหมดเลยค่ะอาจารย์ใจเด็ด
<laughs> ครับ
และดิฉันเชื่อว่าแฟนๆรายการของเราทุกท่านเลยนะคะ อยากมีเวลาให้กับเรื่องนี้เยอะๆ มันมีความสุขอะค่ะ
อืม ครับ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ ชั่วโมงนักอ่านจะรออาจารย์
ได้ครับวรรณคดีเรื่องที่สองครับอาจารย์พนอครับสามก๊กจริงๆสามก๊กเนี่ยอ่านเท่าไหร่ก็ไม่มีจบหรอกครับเพราะยาวมากแต่ว่าวันนี้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจับตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉคงจะงงนะเพราะว่ากวนอูกับโจโฉนี่อยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับเอาละผู้แปลผมใช้คำว่าผู้แปลนะครับเพราะว่าเรื่องสามก๊กเนี่ยเป็นเรื่องของพงศาวดารจีนล่อกวนตงเป็นคนแต่งไว้แล้วก็เจ้าพระยาพระคลังหนพร้อมกับทีมงานก็แปลระยะเวลาในการแปลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาเสร็จสิ้นเอาในสมัยรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแปลได้เก่งมากแล้วก็สามก๊กเนี่ยไม่ใช่แปลเฉพาะภาษาไทยนะครับเขาบอกแปลเป็นภาษาต่างๆเนี่ยมากมายเลย
นี่ถ้าเป็นปัจจุบันต้องได้รางวัล
นะครับ
นักแปลไปแล้วล่ะ
แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
ลักษณะคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จริงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังอ่านแล้วพอเข้าใจได้ง่ายเลยนะครับจุดประสงค์ในการแต่งก็คือหนึ่งรวบรวมหนังสือดีให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ค่ะ
อันที่สองก็คือเมื่อแปลแล้วก็ให้อ่านสนุกแล้วก็ประเทืองปัญญาผมว่าข้อหลังเนี่ยประเทืองปัญญาเนี่ยจะมากแต่ก็อ่านสนุกนะครับเพลิน
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วหวังประเทืองปัญญาเพราะทุกแง่ทุกมุมทุกตอนเนี่ยโหมีแต่กลยุทธ์ต่างๆมากมายเลยนะ
ยากนิดเดียวล่ะค่ะอ่านชื่อไม่ค่อยจะออก
ครับ
จำก็ยาก
อ่านะครับ
ค่ะ
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มจากโจโฉแห่งวุยก๊กวุยก๊กหรือวุยก๊กนี่ก๊กที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
รบกับเล่าปี่แห่งจกก๊กเราพูดว่าสามก๊กจำได้ไหมครับก๊กที่หนึ่งวุยก๊กของโจโฉ
ค่ะ
ก๊กที่สองคือจกก๊กของเล่าปี่และก๊กที่สามง่อก๊กของซุนกวนแต่ตอนนี้ไม่ได้กล่าวถึงง่อก๊กเพราะฉะนั้นจึงมีแค่สองชื่อคือวุ้ยก๊กกับจกก๊กเอาเป็นว่า
เขาตัดให้เรียนเป็นบางตอน
อ่านะครับก็จะเห็นได้ว่าวุ้ยก๊กของโจโฉลบกับจกก๊กของเล่าปี่แต่เมื่อกี้ผมแกล้งแหย่อาจารย์ไปว่าอาจารย์กวนอูเนี่ยเขาอยู่จกก๊กอ้าวทำไมเขาไปรับราชการกับโจโฉซึ่งคนละก๊กกัน
ค่ะ
นั่นแหละครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าปี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เล่าปี่มอบหมายให้กวนอูดูแลครอบครัวของตนเล่าปี่เนี่ยจะมีเขาเรียกพี่น้องร่วมสาบานสามคนคือกวนอูและเตียวหุย
เออ ค่ะ
เรียกว่าร่วมสาบานเลยเรียกว่าไม่ทิ้งกันเลย
ไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกันแต่มาดื่มน้ำสาบานด้วยกัน
อ่า ครับเพราะฉะนั้นพอเล่าปี่มอบหมายให้กวนอูกวนอูนี้จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากรับปากว่าจะต้องดูแลคือดูแลนะครับเล่าปี่มอบหมายให้กวนอูดูแลครอบครัวของตนแต่โจโฉต้องการได้กวนอูมาเป็นฝ่ายตนจึงส่งคนไปเกลี้ยกล่อมในที่สุดกวนอูยอมมารับราชการกับโจโฉแต่มีเงื่อนไขสามประการคือหนึ่งขอเป็นข้ารับใช้พระเจ้าเฮียนเต้พระองค์เดียว สอง ให้ดูแลมเหสีของเล่าปี่ให้ปลอดภัยและได้รับเงินเบี้ยหวัดของเล่าปี่มาใช้ สาม เมื่อรู้ข่าวว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดจะไปหาทันทีโดยไม่ต้องบอกลา
โอ้อันนี้คือความซื่อสัตย์นะคะ
ใช่ครับขอไว้สามเลยนะครับอ้าวคุณค่าด้านเนื้อหาเราทราบอยู่แล้วว่าสามก๊กเนี่ยถือว่าเป็นยอดของความเรียงนิทานนะครับเป็นวรรณคดีร้อยแก้วแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยเรียบเรียงใหม่ด้วยถ้อยคำที่สละสลวยกระทัดรัดอ่านแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็มีสำนวนโวหารต่างๆมากมายสำนวนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่คมคายลึกซึ้งแล้วก็มีคติธรรม
ค่ะ
นะครับส่วนสาระสำคัญของเรื่องก็คือกล่าวถึงโจโฉตั้งตัวเป็นมหาอุปราชในสมัยพระเจ้าเฮียนเต้คือพระเจ้าเฮียนเต้เป็นฮ่องเต้แต่ว่าเนื่องจากอ่อนแอไม่เก่งก็เลยมอบหมายให้โจโฉโจโฉนี่เป็นอัครมหาเสนาบดีก็รวบอำนาจซะเองคราวนี้ก็ไม่ได้มีแต่โจโฉเท่านั้นที่อยากจะเป็นใหญ่ก๊กอื่นเขาก็อยากเป็นใหญ่เช่นเล่าปี่เขาก็อยากเป็นใหญ่แห่งจกก๊กโจโฉเนี่ยจะได้เปรียบตรงไหนโจโฉอยู่ในเมืองหลวงเพราะว่ารับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าเฮียนเต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกถือว่าเป็นกบฏหมดเลย
อุ๊ย
เพราะฉะนั้นโจโฉก็จะมีหน้าที่ในการปราบทั้งหมดเลยเพื่อต้องการจะรวมให้มาขึ้นอยู่กับฝ่ายตัวเองก็คือฝ่ายของพระเจ้าเฮียนเต้โจโฉต้องการจะกำจัดเล่าปี่ซึ่งครองเมืองซีจิ๋วและเข้ายึดเมืองได้สำเร็จเล่าปี่หนีไปเมืองกิจิ๋วจากนั้นโจโฉก็ยกกองทัพไปตีเมืองแห่ฝือของกวนอูเมื่อโจโฉจับกวนอูได้และให้เตียวเลี้ยวเกลี้ยกล่อมกวนอูให้มาอยู่ด้วยกวนอูยอมจำนนขอสัญญาสามข้อโจโฉยอมรับเงื่อนไขของกวนอูโดยจะทำตามสัญญาของกวนอูทั้งสามข้อ เอาใจกวนอูและพี่สะใภ้ของกวนอูเป็นอย่างดี แต่กวนอูก็ไม่มีน้ำใจตอบโจโฉยังคงซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเล่าปี่อย่างแนบแน่น โจโฉคิดน้อยใจแต่เชื่อในความกตัญญูของกวนอูอาจารย์ทราบไหมว่าทำไมโจโฉน้อยใจ เขาให้เสื้อให้เสื้อนะครับเห็นกวนอูใส่เสื้อเก่าๆให้เสื้อชุดใหม่เลยกวนอูทำไมรู้ไหมครับ
เอาใส่ซ้อน
<laughs> เห็นไหมครับโอ้โหดูสิเนี่ยความจงรักภักดีนะครับการวางโครงเรื่องลำดับเหตุการณ์แต่ละขั้นตอนเนี่ยคือเนื่องจากเป็นเรื่องแปลแล้วก็เจ้าพระยาพระกังหนท่านเข้าใจลักษณะของคนไทยว่าควรจะต้องลำดับเรื่องยังไงถึงจะอ่านแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระจึงแลดูสนุกแล้วก็อ่านแล้วเพลิดเพลินมากเลยส่วนฉากและบรรยากาศเนี่ยมันก็คือสงครามครับอาจารย์พนอมันก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองที่วุ่นวายเป็นเรื่องของการแย่งชิงอำนาจคนนั้นขึ้นเป็นใหญ่แล้วก็ส่งกองทัพไปปราบอะไรนี่คือฉากและบรรยากาศ
แล้วก็กลยุทธ์ในการสงคราม
ครับส่วนตัวละครอ่าตัวละครนะครับผมก็จะพูดแต่เฉพาะตัวหลักๆเท่านั้นแรกที่สุดก็คือกวนอูคนพูดมากเลยแล้วก็ถ้าหากว่าในความเชื่อของเราถ้าอาจารย์ไปตามศาลเจ้าในเมืองไทยเราเนี่ย
เราจะเจอศาลเจ้าพ่อกวนอู
นะครับ ครับ
หน้าแดงหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับกวนอูเป็นชาวเมืองฮอตั้งไก่เหลียงเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่และเตียวหุยมีง้าวยาวสิบเอ็ดศอกหนักแปดสิบสองชั่งเป็นอาวุธประจำกายเป็นบุรุษผู้มีหนวดงามและรูปงามลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่เด่นชัดก็คือหนึ่ง เป็นผู้มีความซื่อสัตย์และกตัญญูต่อผู้มีบุญคุณทุกคน เป็นผู้มีความชำนาญในการรบโดยเฉพาะยิ่งการใช้ง้าวง้าวที่ลักษณะปลายเป็นมีดดาบใหญ่ๆนะครับ โจโฉเป็นชาวเมืองตันสิวอยู่ในตระกูลขุนนางมาก่อนโจโฉเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความเป็นผู้นำแต่ว่าเป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายนะครับแต่ว่าภายใต้ความเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายเนี่ยโจโฉก็เป็นคนที่หนึ่ง เป็นผู้ชำนาญในการศึกมากเก่งในเรื่องของการวางกลยุทธ์ต่างๆศึกษาเกมต่างๆถ้าเราอ่านสามก๊กจะพบว่าโจโฉจะเป็นฝ่ายชนะซะเป็นส่วนใหญ่เขาจะวางแผนได้ลึกซึ้งมากเลยคือเก่งนะครับแล้วก็ฝ่ายจกก๊กก็ดีง่อก๊กก็ดีก็มักจะเสียท่าแก่โจโฉเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองนี่คือลักษณะเด่นคือเป็นผู้ที่มีวาจาสัตย์ถ้าพูดตรงนี้อาจารย์ก็คงจะทราบแล้วเพราะว่ากวนอูขอไว้ไงถูกไหมครับ
ค่ะ
เมื่อกวนอูเนี่ยเก่งมากแต่ว่าจริงๆเมื่อโจโฉจับกวนอูได้แล้วเนี่ยเขาฆ่าซะก็จบถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เขาไม่ทำเพราะเขาบอกว่าเขาอยากได้คนดีคนมีฝีมือมาร่วมทำงานด้วย
เนี่ยคืออยากจะให้ไทยดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกยุคทุกสมัยนะคะ
ครับ
เขาเห็นแก่ประโยชน์บ้านเมือง ถ้าจะดึงศัตรูเข้ามาร่วมงาน คนที่จะเข้ามาร่วมงานต้องเป็นคนซื่อสัตย์
ใช่ครับ นอกจากจะเป็นคนที่มีวาจาสัตย์แล้วเป็นผู้ที่ชื่นชอบคนที่มีความซื่อสัตย์คือตัวเขาจะซื่อสัตย์หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าถ้าใครมีความซื่อสัตย์โจโฉจะแบบปลื้มมากแล้วก็ดูแลชื่นชอบยกย่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นกวนอูซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจโฉก็ชื่นชอบกวนอูและก็อยากได้
แล้วก็ดูแล
อ่าใช่ไหมครับ
ถึงแม้จะไม่ได้ใจก็ตาม
อ่าไม่เป็นไรนะครับกลวิธีการแต่งบรรยายเรื่องอย่างละเอียดแต่บางตอนก็ให้ตัวละครเล่าเรื่องเองโดยผ่านการเล่าเรื่องของตัวละครในนี้จะไม่มีบทสนทนานะครับเรื่องแปลเรื่องสามก๊กเนี่ยจะไม่มีบทสนทนาคือไม่มีเครื่องหมายอัญประกาศ
อ๋อ ไม่มีคำพูดของตัวละคร
อ่าไม่มีแต่ว่าเป็นการบรรยายการพูดของตัวละคร
อ่า เหมือนกับบอกให้รู้ว่าฉันพูดว่าอย่างงี้
อ่าอย่างเงี้ย
อย่างงี้ อย่างงี้หรือคนนี้พูดว่าอย่างงี้ อย่างงี้ แต่ไม่มีบทสนทนา
ครับอ่าใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เรื่องราวต่างๆผ่านจากเนี่ยลักษณะอย่างนี้ไปนะครับได้รู้ถึงลักษณะของตัวละครนิสัยใจคอต่างๆผ่านบทเหล่านี้ไป
ค่ะ
นะครับต่อไปคุณค่าด้านวรรณศิลป์อันแรกก็คือการสรรคำเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยเป็นปราชญ์ทางภาษาเพราะฉะนั้นการใช้คำไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตรงตามความต้องการทุกประการคือต้องการจะสื่อยังไงก็ใช้คำได้ตรงทั้งๆที่เป็นเรื่องแปลนะครับไม่เสียกระบวนความเลยต่อไปใช้คำได้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องและฐานะของบุคคลเรื่องนี้จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าขุนนางจีนเนี่ยเขาคนไหนใหญ่คนไหนเล็กนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แม่ทัพนายกองคนไหนใหญ่คนไหนเล็กเราไม่รู้แต่เจ้าพระยาพระโขนเนี่ยสามารถจัดคำพูดหรือว่าการใช้ภาษาสำหรับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยได้ลงตัวเป๊ะๆเลยนะครับถือว่าเป็นการใช้ภาษาได้เหมาะสมนะครับต่อไปเลือกใช้คำได้เหมาะกับลักษณะคำประพันธ์คือคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วบางตอนเป็นพรรณนาบางตอนเป็นอุปมาใช้คำได้ลงตัวถ้านักศึกษากศนไปอ่านในหนังสือก็จะเห็นนะครับแล้วก็ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีทำเครื่องหมายไว้เห็นคือทำเป็นตัวสีเข้ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาสามารถทำความเข้าใจได้นะครับส่วนโวหารในเรื่องนั้นก็จะมีอุปมาโวหารแล้วก็มีการใช้สำนวนด้วยสำนวนไทยติดลงไปในนั้นด้วยนะครับต่อไปคุณค่าด้านสังคมเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสงครามของคนจีนก็ตามนะครับแต่ว่าก็ให้แนวคิดกับเราประการแรกก็คือการสงครามไม่ได้หมายความว่าจะชนะกันด้วยกำลังทหารครับอาจารย์พนอต้องอาศัยอะไรด้วยครับ
กลศึก
ใช่ครับคือต้องใช้สติปัญญา
เขาเรียกว่า เล่เพทุบาย
อ่าถูกต้องนะฮะคือการจะเอาชนะข้าศึกนั้นไม่ใช่กำลังอย่างเดียวต้องมีสติปัญญาต้องมีเล่ห์กลอย่างอาจารย์พนอว่าประการที่สองที่เราเห็นก็คือผู้นำ
นั่นแหละค่ะ
ผู้นำหรือจอมทัพเนี่ยสำคัญมากนะครับคือถ้าทางอ่อนแอคิดอะไรไม่เป็นไม่เฉลียวฉลาดเนี่ยคนก็ไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาทหารก็ทำไม่ถูกถูกไหมครับเพราะคุณสั่งไปอย่างหนึ่งแล้วไปแล้วไปตายเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นบุคลิกผู้นำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ว่าสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือนักการทูตนักการทูตเนี่ยเตียวเลี้ยวเนี่ยเป็นนักการทูตนะครับเตียวเลี้ยวเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมกวนอูจำพนอครับเกลี้ยกล่อมง่ายมากเลยกวนอูก็ เชื่อเกลี้ยกล่อมว่ายังไง บอกกวนอู ท่านเนี่ยมีความซื่อสัตย์ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ยอมโจโฉนะแล้วสู้กับโจโฉแล้วท่านถูกฆ่าตายเพราะท่านสู้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยท่านก็ไม่รักษาคำพูดสิเพราะท่านบอกกับเล่าปี่ว่าท่านจะดูแลครอบครัวเขาแต่ถ้าท่านมาสู้แล้วท่านตายนะท่านก็ไม่รักษาคำพูดสิ
<chuckles>
เตียวเลี้ยวพูดอย่างเงี้ยครับกวนอูแล้วเออจริงถ้าเราตาย
ไม่ตายดีกว่า
ตายไม่ได้เพราะถ้าตายเราจะไม่รักษาคำพูด
โอ้โฮสุดยอด
นี่ไงฮะเพราะฉะนั้น การเจรจาของนักการทูตในยุคนั้นจึงสำคัญนอกเหนือจากผู้นำ นะครับสุดท้าย
ค่ะ
สามัคคีครับ กี่ยุคกี่สมัยกี่ประเทศชาติบ้านเมืองขาดไม่ได้เลยก็คือความสามัคคีของหมู่คณะจะชนะได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังสะท้อนค่านิยมหลายๆอย่าง เรื่องความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เรื่องความกตัญญูอันนี้คือสะท้อนค่านิยมในการปฏิบัติตนนะครับสะท้อนค่านิยมในความเชื่อเชื่อเรื่องอะไรโชคชะตาอาจารย์เชื่อเรื่องโชคชะตาถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์เชื่อเรื่องความฝัน อาจารย์เชื่อไหมว่าสิ่งที่เราทำหรือกรรมย่อมมีผลเห็นไหมครับจีนก็เชื่อเหมือนเราเลยนะแต่ว่าถ้าเรามองอีกทีหนึ่งก็คืออันนี้เป็นเรื่องแปลก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องนี้หรอกแต่ว่าเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยท่านเป็นคนไทย
ค่ะ
ท่านเชื่อท่านก็เลย
ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปนะครับ นอกจากจะสะท้อนในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติของคนในสังคมเรื่องของความเชื่อแล้วยังสะท้อนขนบธรรมเนียมประเพณีอาจารย์จะเห็นได้ว่าสังคมจีนเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการจัดเลี้ยง
ถึงจะรบทัพจับศึกก็ยังต้องมีการกินเลี้ยง
โอ้โห ต้องกินเลี้ยงเลย
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ไม่ค่อยเหมาะมากนักแต่ก็นิยมกันเหลือเกินคือการให้ของกำนัล
อ้อ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นสามก๊กที่เราเรียนเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของตัวละครจริงๆก็จะเน้นกวนอูในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตรับปากไว้แล้วก็ทำตามนั้นแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไปเจอกับโจโฉซึ่งคนทั้งหลายมองว่าไม่ดีเนี่ยแต่โจโฉเองก็แสดงภาวะความเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือแสดงถึงเป็นผู้ที่รักษาคำสัตย์แล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบคนที่มีความซื่อสัตย์คือรักษาชีวิตกวนอูไว้เพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์ก็อยากได้เข้ามา
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับจุดใหญ่ใจความคือต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นคุณธรรมของตัวละครเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังที่เคารพคะ ไม่เคยมีมาก่อนในรายการของเรา หนึ่งรายการฟังวรรณคดีถึงสองเรื่องนะคะ ก็สรุปย่อฉบับสมบูรณ์ให้ครบแล้ว เวลาก็หมดลงพอดีนะคะ วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อน เราไม่มีแบบฝึกให้เหมือนเช่นเคย เพราะว่าตรงเนี้ยอยากเน้นที่เนื้อหาสาระ เมื่อท่านอ่านเนื้อหาสาระได้ครบ ฟังที่อาจารย์ใจเด็ดพาวิเคราะห์ในด้านต่างๆ ก็จะสามารถตอบคำถามและเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ